สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวชุมชนยลวิถีกับน้องน้ำค่ะ วันนี้น้ำจะพาทุกคนไปเที่ยวรอบเมืองบึงกาฬไปกันเลยค่ะ
เทศบาลเมืองบึงกาฬเป็นศูนย์กลางความเจริญ และเป็นศูนย์รวมสถานที่ราชการต่างๆของจังหวัดบึงกาฬ ชุมชนเทศบาลเมืองบึงกาฬมีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐในระดับจังหวัดจนไปถึงระดับชุมชนในการขับเคลื่อนการพัฒนา โดยยึดแนวทางการบูรณาการ ร่วมกันสร้าง ร่วมกันแก้ ดังนั้นคนในชุมชนจึงมีความรักความสามัคคี พร้อมกันที่จะสร้างเมือง สร้างคน สร้างรายได้ บนพื้นฐานภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์ของจังหวัดบึงกาฬครับ นอกจากนี้ยังมีลักษณะเฉพาะทางวิถีชีวิต ศิลปะและวัฒนธรรม ที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของชุมชนเทศบาลเมืองบึงกาฬได้อย่างชัดเจน เช่น กลุ่มชาติพันธุ์ ภาษา ศิลปะการแสดง เครื่องแต่งกาย เทศกาลท้องถิ่น กีฬาการละเล่น อาหารท้องถิ่น และภูมิปัญญาอื่นๆ เช่น หัตถกรรมเป็นต้นครับ อีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวต้องมาคือวัดโพธาราม ตั้งอยู่บ้านท่าไคร้ เป็นวัดที่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจังหวัดบึงกาฬและชาวจังหวัดใกล้เคียง เมื่อเข้ามายังตัววัดจะพบพระอุโบสถ
เที่ยว ไทยไม่จำเป็นต้องแพงหมู่บ้านมีหลายแห่งไปลองชื่นชม
เมื่อมองเข้าไปด้านใน ก็จะเห็นหลวงพ่อพระใหญ่ ประดิษฐานอยู่ในตัวพระอุโบสถ
เสน่ห์ที่เราอยากให้ลองสัมผัส
เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ฉาบปูนหน้าตักกว้างสองศอกหนึ่งคืบ
ที่เดินตลาด เอกลักษณ์วิถีไทย ไปชมฟ้อนรำชาวบ้านทำอาหารขบวนแห่งดงามวัฒนธรรมล้ำค่า
นอกจากนี้วัดโพธารามยังมีพิพิธภัณฑ์เรือกำปั่นโบราณ
หัตถกรรมจากภูมิปัญญา
และพิพิธภัณฑ์วัดโพธาราม
ที่สั่งสมมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
ซึ่งเรือกำปั่นโบราณ ขับเคลื่อนด้วยพลังไอน้ำที่มีความยาว
เที่ยวชุมชนยนต์วิถี
ยี่สิบห้าเมตรสูงสาม เมตรกว้างมากกว่าสี่เมตรครับ
เที่ยวกันได้ทั้งปีเหนือกลางอีสานใต้เช็คอินให้โลกรู้หมู่บ้านเฮาสวยมีมากมายเที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย ตลาดโบราณแบบบ้านบ้านลองกินอาหารแซ่บถึงใจอุดหนุนสินค้าภูมิปัญญาไทยสบายกระเป๋า
นอกจากนี้ยังมีศาลเจ้าแม่สองนางที่ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมืองบึงกาฬ
ชาวบ้านมี ไมตรีบ้านเรายังมีของดีเสน่ห์ที่เธอ
เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองบึงกาฬและเมืองใกล้เคียง
ควรภาคภูมิใจ
ใครที่เป็นสายมูเตลูสายขอพร
ต้องเข้ามาลอง
ต้องไม่พลาดศาลเจ้าแม่สองนางครับ
เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย
นอกจากนี้จังหวัดบึงกาฬยังจัดรำบวงสรวงเจ้าแม่สองนางเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชาวเมืองจังหวัดบึงกาฬเป็นประจำทุกปีครับ
เที่ยวชุมชนยนต์วิถ อยากไปถึงไกลที่สุด ไปถึงเส้นศูนย์สูตรล องล้อลัติจูดดันโดนไป
เที่ยวกันทั้งวันแล้ว ชุมชนเมืองบึงกาฬยังมีบริการโฮมสเตย์ที่เป็นของชาวบ้าน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนหย่อนใจ และพร้อมที่จะรอต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ คุณผู้ชมครับ ก่อนกลับยังมีของฝากมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหัตถกรรมชุมชน ผ้าทอมือที่ทอด้วยความตั้งใจของชาวบ้าน เพื่อที่จะเป็นของฝากสุดพิเศษ ให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนบึงกาฬช้อปปิ้งกลับไปเพื่อเป็นที่ระลึกครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน แล้วอย่าลืมมาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬกันนะคะ สวัสดีค่ะ